ขายไหม
ครับผม
อามา ยายดอนกินไหมก๋วยเตี๋ยว ยาย โอเค โอเคบ่กินยายดอนกินข้าวหากะอิ่มอังยาขัวไข่ให้ว่าซั่น ไปแล้วบรรดาสาวสวย ไปสร้างไปสร้างไป
นุดเด่นครับ
ไม่กินที่นั่นเลยนะ ไม่ใส่ถุงนะ
โอ้ยกินนี่ละ
เออย่างสวยๆเนี่ยอย่านั่งเล่งหลายแต่งตัวงามปานนั้น
ก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ้จ้า
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยว ฮอตเซลข้าวโพดอบ
พุ่นแล้วฮอตเซลเด้อปุ ไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวให้รู้พ่อค่ะ เอานั่งกินนี่ล่ะ
พ่อข้าคือเป็นตะลอยแท้คุณปู
หน่อยนักลูกค้านานมากเนาะโอ้ยหอมเลย
แมันตื่นสวยปกติเลยลอย
เป็นคิวไหมปะจ้ะว้ายอังยามือนี่
เนี่ยเหรอ
เมียงด้วยวะ
แมงกินูน
แม่นบ่
you know
อืม
กินูน
เขียนคิวไหมว่าจะเขียนให้
ครับผมโปรเป็นก็วาย
ล้างหนาอะไรคิวคือยังอยู่อยู่
ฮะ
อาบน้ำน้ำไหนคิวคือยังอยู่
เอ้า
โลนน้ำกายมั้งบ้านเนี่ย
น้ำอยู่ก้นไหพุ่นไหม
โลนน้ำกายซื้อล่ะ
เอา
อาบน้ำคิวกับตางคือเก่าอยู่แม่ปู
เอาคนเทเฮ็ดได้ก็เทให้ก็
พุ่นล่ะ โอ้เงือดไหล <laughs> ค่ะกำลังหาก๋วยเตี๋ยว สมัยเมืองตากเขียนคิวใจด้วยเดี๋ยวเขียนยังไงเดี๋ยวเขียนยังไง
โอเค
เขียนยังไงงามๆเออปาดผมขึ้น
โอเค
ปาดผมขึ้น เดี๋ยวเอาลงมาผมนั่นมันเป็นช่วงเออ มันต้องโซเออเสยขึ้นตัว
มือเปื้อนตัวเขียนปัดโลด
เออมันก็เท่ เออ
ใส่ละน้ำ
มันที่กายมาไปเจอด้านนี่ด้านนั่นแหละจำได้ว่าด้านที่อังยาตบมือให้มัน
จำได้
กำลังดีว่ากำลังเก็บ
กำลังเก็บอ่ะ
<laughs> กำลังเก็บกล้วยอยู่บ่ายโมงเนาะ
เก็บหยัง
กลวยกลวยที่เขากั้นนะ
กลวยกั้นตรวจ
เออ เออ กลวยเขาเรียกกลวย
เขาไม่ได้ตรวจหยังก็ตรวจความเรียบร้อย
ผมแม่เขาจับพวกหมวกกันน็อกพวก
เออ
เขาเรียกว่าไงทะเบียนเบิดอายุ
ก็ความเรียบร้อยก็
เออ
ความเรียบร้อยของบ้านเมียง
มันเมียงเหรอ อันยาตบอันยาตบมือสวดๆให้ปะเถาะ
Yes sir
เพื่อนแล้ว
เขาเจ้ายังว่าขอบคุณครับ
อืม
ด่านมือเนาะ
อืมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วไปแต่งหน้าเสียงยาลองแต่งหน้าเองเดี๋ยวสิเป็นผู้บอกลาเป็นผู้แต่งเองสิได้ฝึกไว้
ครับ
เออสิได้เอาเครื่องสำอางมาไว้ให้ค่ะมาแต่งโอเค
โอเค
โอเคโอเคพริกป่นเอ้ยใส่ให้แล้วมันใส่อีกพริกเม็ดอีก เอา
กินไม่เผ็ดด้วยยังแซ่บ
เอากินกินมักไผ่มักมัน
แต่ไม่ใส่น้ำตาลครับ
มักไผ่มักมัน
น้ำ
ก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านอังยา
น้ำส้มก็ไม่เอาน้ำตาลก็ไม่เอาครับ
ก๋วยเตี๋ยวในปุ๊ซื้อร้านมั้ย
ปูนุดเดิล
เป้ยปูนูดเดิลอยู่สั่น
เป็นทำเป็น
<laughs> ว้ายสีก๋วยเตี๋ยวบัดนี้พี่น้องเอากินกินเออ So beautiful.
Same same.
Beautiful.
No handsome.
อืม
โอเค
No handsome ค่ะ beautiful ค่ะตัวเมีย
โอเค
อืม
Never mind for me.
นี่เออเอากิน เอ้ยกินว่าเบิดจนว่านั่นแล้วเด้อ กินไอติมมาเลี้ยงไอติมอีก
หึ
กินไอติมไหมพี่เลี้ยงไอติมอีก
ครับผม
เออ อันนี้รางวัลอันนี้รางวัลคนอาบน้ำเนี่ย
แก้เผ็ด แก้เผ็ดนะ
อืม พูดเอาไอติมสองถ้วยอะ มีใช่ไหม
หมดสวยๆอยู่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เก้า
เออ
อัน คำว่าขี้ไร่ก็ใส่กะละมังก็ได้
บู
ได้อยู่บ่ ได้เราจะย่างไปล้างบ้านละ
เออ
<laughs>
บูเลยเด้เออ
ละมังใส่อาจารย์มาใส่ไหน
ไม่แซวพอค่ะพอไม่นะ
ใครเครียด
อืม
อย่าไปซีเรียสมันแก่เร็ว
ยังคือสั่นมือน่ะ
มัน
ทิชชู่เช็ดหน่อย
เขาเรียกทิชชู่เหรอ
เขาเรียกอะไรอ่ะ กระดาษชำระเหรอ
ว่าบาปหลายทิชชู่อม
อ่ะก็ กระทิชชู่ตัวถูกตัวเอิ้นยังไงนะ เกี้ยกระดาษบ่
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นแต่งหน้าไว้แล้วเพิ่นอาบน้ำฮอดบ่ลบ
น้ำก็อยู่ก้นไห น้ำมันก็เบิดว่าเขาเปิดเต็มอยู่เลย
เอากิน ยายบอกว่าน้ำบ่ไหล
บอกเขาเปิดว่ามันเต็มโอ่งอยู่ไหม
ได้ใส่บ่เนาะทิชชู่มื้อนี้
บ่
มามาสิแกะให้
ได้อยู่
เออ
ก็ค่อยๆเด้ บ่ลุบปุ๊บปับหลาย
อยากมือส่งมือสั่นๆนั่นน่ะ
บ่ได้ซาดิบ
ส่งมือสั่นๆ
สำหรับบ่ได้เสวย
เอาตกลงมื้อนั้นปลาไปเฮาหาปลามาได้ปลามาเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดเอาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปลาแดก
บ่อีหลี ไอติมมาแล้วแม่นบ่ รางวัลคนอาบน้ำ มื้อใดอาบน้ำอีกสิสั่งปูไว้ปูดมื้อใดไอ้อังยาอาบน้ำตักไอติมไปให้เลยเด้อ เด้อปูเด้อ
ปูลำเอียงนะ
เดี๋ยวเอ้ยสิมาจ่ายตังค์
ลำเอียงเด้อให้ยายจุ่มหลายคนข่อย
อ๋อ <laughs> บ่คือกันเหรอ มันไม่เหมือนกันตรงไหนเนี่ย ปูเพิ่นมาเธออำเบียงว่าซั่น
ถามก่อนทำกันถามก่อนทำ
ที่บ่ได้เอาวิตาสั่งเพิ่นบ่มาสั่ง อร่อย แต่ไอติมมันเฮ็ดเองไอติมกะทิ บ้านหนองดูด้วยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวในปุ๊ไอศครีมกะทิ
มาเด้อพี่น้อง
ใครไปยืนเบิ้งใครไปเบิ้ง
มันเกี่ยวหยังกับมือสั่น
<laughs> มุกตลกจังมันเป็นยังไงบุ
เออเป็นสั้นๆเออแบบมือตัวสั้นๆอังอยากกินกาแฟใช่ไหมวันนี้
ตัวก็ยังสั่นอยู่ตอนนี้
ยัง
ต้องสั่นเงี้ยๆๆๆ
โว้ย มันข่อยเสียเส้นติเอาข่อยไปปัวทำไม
<laughs> โอ้ยสำลัก เสียเศษเอาไปปัวเด้อนี่มาปัว เพิ่นว่าเพิ่นเสียเศษเอาเพิ่นไปปัวแล้ว บอกพี่อ้ายไปเอาไปปัวไอ้ไก่ เบิ่งหน้าอ้ายเพิ่นงงชะงน เสียเส้นบ่อ้าย
อืมต้องเสียเสียนต้องสันนิบาตแดก
<laughs>
แต่ว่าหน้าตาสดใสอยู่นี่มือก็ต้องสั่นเสียงมือต้องสั่น
เออหน้าตาสดใส ผู้น่ะเขียนคิ้วอะถ้าชิโดผมเลยพอมึงทาปากผม
ข่อยบ่ไทยซะดอกไอ้กาย
เออ
เห็นบ่
จะบ่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวข่อย
มือแกก็ยังสั่นอยู่ กินกาแฟหลายบ่ บ้านคนบ่มักกินหวาน
ฮะ
มักกินแต่กาแฟ
ไข่
อยู่พี่
ไผ
ยายเอื้อน
เอิ้นใส่
เพิ่นเอิ้นอันดีมแหม
ดีมันให้เอิ้นหา
เพิ่นบอกน้ำดีมพุ่นแหม
ดาดา
บ่นี่ว่านางมึงอยู่ไส
เอิ้นหาดา โอ้เสืองามไปตัวนี้แหม
อืม
คือ
งามงาม
งามหลายตัวนี้
สิบอกว่าป้อมต้องรู้ไปว่าป้อมมึงงามหลายมีอีกบ่ส่งมาให้อังยาเนี่ย
กางเกงคืองามแต่บัดนี้ป๊าดโธ่
เก่งก็งาม
ป๊าดว่าเป็นคนน่ายาก
เอ้ยพุ่นน่ะ
โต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 
เก่งนี่มักคักเด้อเก่งนี่เพราะว่าพี่จุ๋มมักให้ใส่จังซี่ว่ะ บอกป้าป้อมป้าป้อมมีอีกบ่ส่งมาให้เนี่ย เนาะอังยา เอาบ่
แล้วแต่
ไม่ใช่แล้วใส่สบายไหมล่ะ
สบาย
อืม
ขอยบ่ใครแน่หรอกเดี๋ยวอ้ายนั่นนี่
พ่อผักพริกขี้หนูบ่เป็น5-6หน่วย พริกอีก2ช้อนเพิ่นเผ็ดเสร็จแล้วอีแม่
บ่ผิด
บ่เผ็ดจนว่าหน้าแดง เนี่ยเด้อรางวัลของคนอาบน้ำมื้อนี้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวชามนึงพร้อมไอติม1ถ้วย
น้ำไป
เจ้าตื่นสายแม่นบ่
หือ ก็ลงมานึ่งเขาอยู่
ติโอ้ยคือเป็นคนหูผู้ดีวัลลี่แท้เนาะนึ่งข้าวให้แม่กินบ่เถาะ กาทิชชู่หนูกาทิชชู่
เอา
เออ
บ่นึ่งก็สิได้กินอ้อ
กะจักแล้วนี่ค่ะว่า
สร้างถามเนาะ
อันตื่นสายเนาะ นี่ค่ะว่าตื่นสาย มือเป็นสั่น แซ่บปะ เอาอีกปะ
บ่ครับ
อิ่มคักแล้วครับ
ครับผม
รู้จักปะล่ะ โฮมทิพย์อะ ร่มทิพย์ไหม
ก็ล่มเปล่าอะ
เออนั่นแหละโอ้รู้จักอยู่ตัวนี้เอามื้อนั้นที่ฝนตกกันย่างกลางโฮมทิพย์อ่ะ
ข่อยทำตีกลางโฮม มันบ่มีโฮมแล้วข่อยย่างตากฝนข่อยทำตี
แล้วเราฮู้
จับโฮมย่าง
เราฮู้อยู่ว่าฝนตกไปเขาย่างตากฝนถามเนี่ยมีแต่ผีบ้าล่ะ คนดีเลยเขาสิมาย่างตากฝน
เอาก็อยากลงเบิ่งแหม่ไปหยัง
เออมันก็บ่เป็นหยังเลยก็เป็นบ้า
ตากฝนก็ตากแดด อันไหนจะเย็นกว่ากัน
โอ้ตากแดดจั่งใดเขาว่าเย็นเนาะ ตากแดดก็ร้อนตากฝนก็เย็นก็หนาวตัวเนาะ
ก็อยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นหวัดเป็นไข้บ่เขามักลองไหมพี่จุ๋ม
เป็นบ่บัดนี้ บัดนี้เป็นบ่บัดนี้
บ่
บ่เป็น
ครับผม พี่ทำน้ำแข็งไว้ได้แอปเปิลน้ำแข็งจะสิ้นละลายได้
บ่น้ำเฮาเดี๋ยวเบิ่งหำแข็งเขาเจ้าขายของพุ่นกลางร่มทิพย์ปะติ FC เพิ่นก็ว่าโอ้มีกลางร่มทิพย์พร้อม
ก็มุกตลกแล้วก็ตลก
ย่างเพิ่นว่าเพิ่นนางแบบอยู่ตากฝนมาพุ่นเด้ปานนางเอกมิวสิก ย่างหัวเออหัวเอิ้นมาผู้เดียวโอ้ยซั่นดอก ย่างไปไกลปานใดบุนี่
ก็หัวเราะไว้ร่างกายจะได้แข็งแรง
ว้ายอยู่ผู้เดียวหัวเราะก็มีแต่ผีบ้าหั่นล่ะเว้ย
จะไปซีเรียสหัวจะงอกเหมือนอังญ่า
มันยังหัวยาว
พี่จุ๋มก็งอกแล้วนะ
ไหนดูไฮไลท์สิเบอร์ บ่น่าดีขึ้นอีหลีอังญ่า
ขอยบอกให้แน่ล่ะ
หรือว่าอังญ่าทาแป้งหรือเปล่า
บ่เคยทาแป้ง
บ่เขียนแต่คิ้วซื่อ
Yes sir แม่นแล้ว
เดี๋ยวนี้แล้วกินอะไรจ่ายค่าตังค์แล้วไปแต่งหน้าให้ป้าให้ป้าสั่นให้พี่จุ๋มเบิ่ง ยี่สอนมาเขียนแบบเดคิวด้า เดี๋ยวยี่ไปสอนมาเขียนแบบใด กินอิ่มแล้วย่างเส้นๆเดี๋ยวเอาเครื่องสำอางในรถก่อน เดี๋ยวจะไปสอนเพิ่นอันแต่งหน้าเขียนคิ้วเพิ่นมักแต่งหน้าละ